เอาล่ะ ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมโอชิกหรือ KETUSHI เหมือนเดิมอีกเช่นเคยละครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว อี พี ที่หนึ่งละครับ หรือว่าคลิปนี้ อี พี ที่สองละครับ สำหรับสอนวิธีการตั้งค่ายิงหัวของทุกรุ่นรวมกันในคลิปเดียวนะครับ จะมีการตั้งค่ายิงหัวของแบรนด์ยี่ห้ออะไรบ้าง เริ่มหนึ่งเลยครับ Infinix สอง Tecno สาม Honor และสี่ Samsung ละครับ แพทใหม่ล่าสุดพร้อมกับ ดี พี ไอ รับรองเลยครับว่ายิงง่ายได้ทุกระยะ และก็เพิ่มโอกาสการติดหัวสูงขึ้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละครับ บอกเลยครับว่าตึงจัด damage ละก็แดงเถือกแน่นอน รับประกันได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการที่ผมลอง test มาละครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือและการฝึกฝนของแต่ละบุคคลด้วยนะครับว่าจะยิงได้หรือไม่ได้ล่ะครับ จากเดิมที่ผมแจ้งในใต้คอมเมนต์ของคลิป อี พี ที่หนึ่ง ว่าจะสอนตั้งค่ายิงหัวทั้งหมด ห้า ยี่ห้อด้วยกัน แต่ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมต้องเอาการตั้งค่าของยี่ห้อหนึ่งออกไปจาก อี พี นี้ล่ะครับ แบรนด์ยี่ห้อที่ผมเอาออกไปนั่นก็คือนูเบียล่ะครับ เพราะเหตุผลว่าผมไม่สามารถหาการตั้งค่าของแบรนด์ยี่ห้อนี้ได้เลย เนื่องจากในแพลตฟอร์มหนึ่งเขาไม่ค่อยนิยมลงการตั้งค่าของแบรนด์ยี่ห้อนี้สักเท่าไหร่ เรียกง่ายๆก็คือหายากนั่นเองล่ะครับ สรุปนั่นก็คือใน อี พี สอง นี้ผมสามารถสอนการตั้งค่ายิงหัวได้แค่เพียง สี่ ยี่ห้อนะครับ โอเคงั้นสำหรับใครที่พร้อมแล้วล่ะครับ สิ่งที่ต้องทำเหมือนเดิมล่ะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่พร้อมแล้วล่ะก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มในส่วนของขนาดปุ่มยิงกันก่อนล่ะครับ สำหรับขนาดปุ่มยิงทั้งสี่ยี่ห้อนะครับ รวมกันทั้งหมดในภาพเดียวกันแล้ว ตามที่ผมแนะนำนะครับ ให้ปรับราวๆตามนี้เลยล่ะครับ เพื่อความเสถียรในระหว่างที่เราเล่นกดหรือลากปุ่มยิงล่ะครับ แนะนำให้ปรับขนาดปุ่มยิงให้ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งเรานิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในระหว่างที่เราเล่นกดหรือลากปุ่มยิงล่ะครับ แต่ส่วนตัวผมในมือถือนะครับ ผมก็ปรับอยู่ที่ หกสิบห้า เหมือนเดิมแล้วครับ ก็จากประมาณนี้เลยสำหรับขนาดปุ่มยิงทั้งสี่ยี่ห้อนะครับ และก็ในส่วนของปุ่มอื่นๆล่ะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยล่ะครับ ว่าจะวางตำแหน่งไหนก็วางตำแหน่งที่ตนเองถนัดล่ะครับ ต่อไปก็ไปดูในส่วนของกราฟิกกันได้เลยครับ สำหรับกราฟิกและระดับ frame rate ล่ะครับ ก็แนะนำให้ปรับตามความเหมาะสมของสเปคโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับ หากคิดว่าระดับไหนไวที่สุดก็ปรับระดับนั้นนะครับ เพื่อดึงดูดความลื่นไหลของ Performance ให้ได้มากที่สุด โดยที่โทรศัพท์ของเรานั้นไม่มีความร้อนจัดกระตุกค้างบีบแตรละครับ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกราฟิกและระดับ frame rate ล่ะครับ ต่อไปก็ไปดูในส่วนของการตอบสนองกันได้เลยครับ มาเริ่มในส่วนของการตอบสนองของมือถือ Infinix กันก่อนนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นก็จะประมาณนี้เลย ยกตัวอย่างนะครับ ทั่วไปปรับ สองร้อย กล้อง Red Dot ปรับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด scope สอง ปรับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด scope สี่ ปรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง scope sniper ปรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม และปุ่มกล้องอิสระปรับ หนึ่งร้อยหกสิบ ละครับ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับการตอบสนองของมือถือ Infinix ทุกรุ่นล่ะครับ และต่อมาในส่วนของที่เหลือสำหรับการตอบสนองทั้ง สาม ยี่ห้อด้วยกัน จับตาดูให้ดีๆ ภายใน สาม วินาทีนะครับ และก็ต่อมาในส่วนของ ดี พี ไอ ละครับ สำหรับ ดี พี ไอ ทั้ง สี่ ยี่ห้อนะครับ รวมกันในภาพเดียวกันแล้ว ตามที่ผมแนะนำนะครับ ให้ปรับราวๆตามนี้เลยล่ะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับสอนวิธีการตั้งค่ายิงหัวทั้ง สี่ แบรนด์ยี่ห้อนะครับ หากสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรืออะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย หรือช่องทางที่ผมกำหนดเท่านั้นนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะติดต่องานต่างๆ หรือรับสปอนเซอร์ สามารถติดต่อได้ทางอีเมลตัวนี้ได้เลยนะครับ เฉพาะติดต่องานสำคัญและรับสปอนเซอร์เท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับการเล่นไฮไลท์ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ รัก เอฟ ซี ทุกคนเสมอครับ
Cause if the world started moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? Words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care? And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been Downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now? I know you like to ride round and roll one. She like to whip and act like she on one. She throws a fit like goddamn, I'm so done. You so exhausting, I feel like I'm And oh my God, I gave you everything I was willing to give. I don't got the time for the drama you've been filling me in. I've been on a one-way drive, baby, where have you been? I'm on the fence, baby, I've been on the fence. She wanna go to the movies, she wanna act like a groupie. She being picky and choosy, only diamonds, no rubies. Hit on my phone on the daily, I ain't feeling that lately. When the sky goes navy, I be calling you my baby. Now you up in my bed, how we getting ahead? All the shit that I said when I'm alone with you. You leave it behind, I be taking my time. You be saying you're mine when I'm alone with you. And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now? World starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now?
It's like yesterday, I was out here doing more, now it's back to basics, living by the code. It's like yesterday, I was out here doing shows, now I don't even wanna open up no more. It's like yesterday, see my shots on the floor, now it's time to show these people who gon' blow. It's like yesterday, when I ain't even wanna go, but fuck it, I think it's time to go. Stand for what I stand, for my fam I stood by. I don't even wanna leave when I did a whole cry. Money always came in, but our life just flew by. Lonely nights up in my bedroom, should've seen my mood die. I don't know if you gon' change, better always come through. Cause if not, I don't know if I'm still gon' like you. Keep my name up in the smoke, cause I'm gon' always find you. If you think you slick, all black when we come and slide through. Better me, what you gon' say? Lonely nights I had to pay, they don't make a little change. For the money you gon' stay, for the money I'm gon' blow. Chasing paper till I go. I don't even wanna know why you wanna be my bro. I don't know why it takes so much just to be real. I don't understand how you make me feel. And I'll be real until I'm dead. Talking shit about me, put some money on your head. And I don't even wanna cry, cause I don't explain what I've been feeling inside.
I don't know why it takes so much just to be real. I don't understand how you make me feel. Stand for what I stand, for my fam I still by. I don't even wanna leave when I did a whole cry. Money always came in, but our life just flew by. Lonely nights up in my bedroom, should've seen my mood die. I don't know if you gon' change, better always come through. Cause if not, I don't know if I'm still gon' like you. Keep my name up at your mouth, cause I'm gon' always find you. Don't you think you slick? All black when we come and slide through.
How can you miss someone you've never met? 'Cause I need you now, but I don't know you.
Do you like the name Ocho?
But can you find me soon? 'Cause I'm in my head. Yeah, I need you now, but I don't know you yet.
Hey. How can you miss someone that you never met? 'Cause I need you now, but I don't know you yet. And I've been trying my best, but I can't accept that you feel better in somebody else's bed. Find me soon, 'cause I'm in my head and I need you like I said I need.